หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ งานช่าง จะเป็นเรื่องของนะคะการเรียนรู้เกี่ยวกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ แล้วก็ โคมไฟอ่านหนังสือนะคะ อาจจะมีการประดิษฐ์แต่ว่า คงจะไม่ให้นักเรียน จับกลุ่มนะคะ แล้วก็ประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะ เนื่องด้วย เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนเพียงแค่ศึกษาไว้นะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้านเนี่ย เด็กๆสามารถประกอบใช้ได้เองไหมนะคะ หรือช่วยผู้ปกครองประกอบ นะคะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่บ้านนะคะ ใครที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้หุงข้าวรอผู้ปกครองอยู่นักเรียนใช้ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะ มีรูปแบบมี รายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าเราควรจะ ทำและดูแลอย่างไร นะคะมีภาพประกอบนะคะ ไม่เอาหม้อหุงข้าวด้านนอกนะคะ มาแช่น้ำ ไม่มือเปียกนะคะ แล้วก็พื้นที่ นะคะ เราก็ต้อง ดูแลระมัดระวังในส่วนของโคมไฟนะคะ ถ้าเป็นทุกทีนะคะ ก็คงจะให้นักเรียนประดิษฐ์โคมไฟตามจินตนาการ แต่ก็คงจะยุ่งยากนะคะ ก็เลยตัดปัญหาไปนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้ส่วนประกอบ นะคะ เป็นทฤษฎีไปแล้วกันนะคะ ในส่วนของงานบทงานช่างนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือ ข้อที่2ใหญ่นะคะ นี่ข้อ2ใหญ่ นะคะ ตอบคำถาม ในไหนในสมุดนะคะ5ข้อ 5ข้อนี้นะคะ ทำใส่สมุด ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อละ2คะแนนนะคะ10คะแนน ถามตอบนะคะ เขาถามว่าอะไรเหมาะสมไหม เพราะเหตุใด ถ้าไม่เหมาะสมควรปรับปรุงอย่างไร นะคะ เด็กๆตอบให้ครบทุกคำตอบเลยนะคะ ยังไงก็ฝากใครเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะคะ ครูจะได้ตรวจให้เรียบร้อย นี่ก็เป็นงานอีกหนึ่งชิ้น ฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ